โอ้โห ท่านผู้ชม ทำอะไรกันเนี่ยเยอะแยะมาก โอ้ ดูดูดู อ๋อนี่นะคะโอ้มาเก็บเห็ด
อ๋อนี่
โอ้สวยสวยสวยเห็ดยูคาค่ะ
เห็ดยูคาจ้า
โอ้ดูดู เออมาทำอะไรกันเนี่ยโอ้โห โอ้โห เห็ดนะคะตอนนี้ ทริป ถ่ายรูปเพื่อนๆ โอ้โห สิบสองกว่าคนนะคะ ในดงยูคา โอ้เดี๋ยวไปดูแต่ละคนนะคะว่าได้เยอะแค่ไหน ดูค่ะโอ้ว้าว
เห็ดละโงกยูคา
เห็ดระโงกยูคา
กำลังดก
อืมกำลังตูมเลยค่ะ
ตูม
นี่ค่ะ โอ้โห
อันนี้
นะคะโอ้โอ้ท่านผู้ชมสวยมาก
เนี่ยเลย้
โอ ยตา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 ย
ป้า แต่ละคนจ้า
สวยทั้งนั้นเลยค่ะดอกงามๆคนก็งาม
คนหาเห็ดก็งามเห็ดก็งาม
เห็ดก็งามโอ้ยสิบ สิบสองคน
จิตใจก็งาม งามหมดเลยจับยัง
โอ้ มาค่ะมาค่ะ ท่านผู้ชมโอ้โห เพียบเลย สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับน้องเล็กอีกเช่นเคยค่ะนะคะที่ช่อง Beembell channel นะคะอันนี้ก็หาเห็ดนะคะก็คือเขาได้เป็นตะกร้าตะกร้าเลยนะคะบางคนก็ได้เป็นทั้งถุงปุ๋ยเลยค่ะแต่ว่าเห็ดยังออกไม่เยอะนะคะเพราะว่าช่วงนี้คือ อ่าตามฤดูนะคะเวลาช่วงนี้ก็คือช่วงหน้าฝนนะคะก็ร้อนอบอ้าวนะคะมันก็จะชื้นอ่าเห็ดยูคามันก็จะเริ่มออกแต่วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมอ่าไปเก็บเห็ดนี้กันนะคะ สวยมากๆเลยค่ะวันนี้ก็เลย ไปเก็บเห็ดกับเขาด้วยค่ะ ไปชมเลยนะคะ โอ้โห ท่านผู้ชม ทำอะไรกันเนี่ยเยอะแยะมาก โอ้ ดูดูดู อ๋อ นี่นะคะ โอ้มาเก็บเห็ด โอ้สวยสวยสวยเห็ดยูคาค่ะ
เห็ดยูคาจ้า
โอ้ดูดู โอ้มาทำอะไรกันเนี่ย โอ้โห โอ้โห เห็ดนะคะ ตอนนี้ คลิป ถ่ายรูปเพื่อนๆ โอ้โห สิบสองกว่าคนนะคะ ในดงยูคา โอ้เดี๋ยวไปดูแต่ละคนนะคะ ว่าได้เยอะแค่ไหน นี่ค่ะ ว้าวเห็ดละโงกยูคา นี่ค่ะ โอ้ โอ้ท่านผู้ชมสวยมาก โอ้ย สวยทั้งนั้นเลยค่ะ ดอกงามๆ คนก็งาม เห็ดก็งาม สิบสองคน
ใจก็งาม
โอ้ มาค่ะ มาค่ะ ท่านผู้ชม โอ้โห เพียบเลย นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นดงยูคานะคะ กำลังหากันอยู่นะคะ นี่
หอด หอดไปเลย
โอ้
หอด
เยอะมากๆ นี่ค่ะ
มีหนู
ของแต่ละคนนะคะ ได้เยอะมากบางคนก็ได้เป็นถุงเลยนะคะ เป็นตะกร้าเป็นถุง โอ้ยนั่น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  อือหือ เก็บเอาเก็บเอาเลยนะนะคะ อืมคู่ฮอตที่สุดเลยนะคะ เก็บเอาเก็บเอาเลยสองคนผัวเมีย นี่ โอ้โห
ใครดีใครได้นะจ๊ะโอ๊ย
โอ้โหนะคะท่านผู้ชม อืม
หลุด
นะ ฮอตที่สุดเลยค่ะคู่นี้ อืมคู่เมียก็ตะกร้าคู่สามีก็นะคะถังสี อือหือเก็บเอาเก็บเอาเลยนะคะท่านผู้ชม อ้าวเยอะมากๆเลยค่ะท่านผู้ชม มา มาแล้ว มาแล้ว สวยๆว้าวดอกสวยๆว้าว โอ้ ว้าว เป็นดงของมันจริงๆนี่ นี่ สวยมาก สวยมากๆโอ้ โอ้เห็นไหมคะกำลังสวยมากๆโอ้อันนี้ก็เต็มครุเลย อันนี้ก็ จะพากันออกจากป่าแล้วนะคะเพราะว่าได้เวลาไปรับเด็กๆแล้ว อืม อืม แต่ตูมๆสวยนะคะ นี่นะคะ จะนิยมใช้กันเป็นมอเตอร์ไซค์นะคะมอเตอร์ไซค์รถคู่ชีพเพราะว่า ลุกป่าลุยป่าได้ดีมาก ถ้าเอารถใหญ่มาไปไม่ได้ นี่ค่ะ มาไม่ได้ สวยมากเลยถนนขาดฝนตกแรง
ค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้น้องเล็กก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้น้องเล็กนะคะเพื่อจะทำคลิปต่อๆไปค่ะคลิปนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ